เปิดป่าใหม่ เปิดใจไฟธรรมนำสุข วัดหนองจะบก ตำบลห้วยยายจิ๋ว อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม และขอเจริญพร เชิญชวน สาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการ ยี่สิบ มีนาคม ลงทะเบียนและขอปริวาส ยี่สิบสาม มีนาคม ขอมานัต สามสิบ มีนาคม ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ เจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ ตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระมหาเอกลักษณ์ขันติธรรมโม เลขานุการเจ้าคณะตำบลห้วยยายจิ๋วเขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดหนองจะบก ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หรือที่พระครูประหลัดทองอินกิตติพัทโท เจ้าคณะตำบลห้วยยายจิ๋วเขตหนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก เก้า ห้า สี่ แปด แปด ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมงานปริวาสกรรมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมเปิดป่าใหม่ ณวัดหนองจะบกในครั้งนี้ได้มหากุศลใหญ่